ก็สวัสดีครับผมโจ้ พี พี เอส นะครับผมหรือ JoeTheGang นะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิค การเรียก Grab นะฮะ เรียกใช้บริการ Grab โดยที่เราเองนะครับ ไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะระบุ ปลายทางได้หรือปักหมุดไม่ตรงนั่นเองก็คือเราจะปักหมุดยังไงให้ตรง หรือบางทีเราเรียกไปต่างจังหวัดอย่างนี้ เราจะไม่สามารถ search หาสถานที่นั้นๆได้เราจะเรียกหรือเราจะ เราจะปักหมุดยังไงให้ไปตามสถานที่ตรงนั้นได้นะครับผมมันมีวิธีเรียกอยู่นะครับง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับผม ก่อนอื่นคือ เราเข้าไปที่แอป Grab นะครับเป็น Grab สำหรับสั่งอาหารหรือเรียกรถนะครับผม พอเข้ามาแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับเราสามารถอันแรกก็คือเดินทางก็คือเรียกรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์อันที่สองคือเรียกสั่งอาหาร ก็คือ เราก็คือเรียกที่รถการเดินทางนะครับอันแรก พอถัดไปนะครับทีนี้ มาถึงหน้านี้นะครับ ปกติเราจะจะพิมพ์แต่ตรงว่าที่เราจะไปไหนหรือบางทีเราอยู่ณสถานที่ที่เราจะไปเราก็จะพิมพ์ลงไปว่าเราจะไปไหนแต่ทีเนี้ย สมมุติผมจะไปเนี่ยผมอยู่ นครราชสีมานะครับผมจะไปเทอร์มินอลผมก็พิมพ์เทอร์มินอล สมมติเทอร์มินอลนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรียกประตูหรือ จุดจอดนะครับเราก็กดเข้าไป มันก็จะให้เราเลือกจุดรับสมมุติเราอยู่ณจุดรับปัจจุบันเราก็เลือกได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่จุดรับปัจจุบัน ให้เราทำยังไงนะครับ ให้เราแก้ไขตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนชื่อนะครับ คือเราเลื่อนตรงนี้นะครับเลื่อนตรงนี้หน้าจอนะครับ ไปหน้าจุดที่เรา เราเรียกได้นะฮะอย่างนี้นะฮะ สมมติผมเรียกให้ ญาตินะครับเขาอยู่อนุสาวรีย์แต่ผมไม่ได้อยู่อนุสาวรีย์อย่างเงี้ย อ่าผมก็เรียกให้อนุสาวรีย์ย่าโมปักหมุด ใกล้ๆให้เขาไป ไปจอดรถณจุดนั้นแต่ทีเนี้ย เราย้อนกลับไปก่อน ก็คือสมมุติมาถึงหน้านี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปักหมุดสถานที่ที่มัน search แล้วมันไม่ขึ้น ทำไง ให้เรากดไปจิ้มไปตรงที่แผนที่ด้านบนนี้ครับขวามือ จิ้มเข้าไปนะฮะ มันก็จะขึ้นจุดหมาย เราก็เลื่อนได้นะครับ อันนี้คือเราเลือกไปทางที่เราจะไปโดยที่เรา โดยที่เราไม่ต้องใส่ชื่อเราก็เลื่อนไปเลยสมมุติว่าผมจะไปต่างจังหวัดเลยอะ ไป ปกติมันพิมพ์ชื่อไม่ได้ใช่ไหมฮะ สมมติเราก็เลื่อนว่าสมมติเราไปกรุงเทพนะครับ อ่าไปสระบุรีไปอ่ะไปกรุงเทพแล้วกัน อ่าเลือกจุดแล้วก็ทางหาแผนที่เราก็คงต้องรู้ว่าเราอยู่ส่วนไหนประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าจะไปแถวพญาไทอ่ะ เราก็ทางไปที่เขตพญาไท อ่าขยายไป อ่าเราจะไปจุดนี้ให้เราวางหมุดตรงนี้อ่า เนี่ย ชุมชนแฟลตตำรวจลือชาอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย เราก็จิ้มเข้าไป ยืนยันที่หมายนะครับ เลือกจุดรับ จุดรับสามารถเลื่อนได้ แต่ถ้าเกิดเราจะเลือกปัจจุบันเราก็เลือกได้เลยนะตรงนี้ อันนี้คือมันสามารถที่จะ ไปได้นะครับ เรียก Grab ไปได้ ก็คือสามารถเลือกแผนที่ มุมขวาบน แล้วก็สามารถลากหมุดไปตามที่จุดที่เราต้องการได้ โดยไม่ต้องใส่ชื่อ บางทีเรา search ชื่อ มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันครอบคลุมแค่พื้นที่ที่เราอยู่ พิกัดที่เราอยู่ แต่ถ้าเกิดเราลากหมุดตามแผนที่มุมขวาที่ผมบอก ก็จะไปได้ทั่วประเทศเลย สามารถเรียกใช้บริการได้ทั่วประเทศเลยครับผม อันนี้หลังจากนี้เราก็กดจองรถ เขาก็จะรันรถให้เรานะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
Nope.